คนโสดคนโสดมีไหมฮะช่วงนี้ชูมือส่งเสียงดังๆหน่อยเว้ย สุดยอดเฮ้ยเฮ้ย ที่เขาบางทีเราอยู่ ชวนฝันเห็นแล้วมันก็ลา หวั่นไหว ว่าผ่านมาไม่ได้ผ่านไป ติดใจแล้วเราคงต้องจากลาขอรู้ว่าอีกไม่นาน ลาลา ก็แค่ลมพัดพาเธอนั้นเข้ามาอีก5 นาทีแล้วก็คงหมดเวลา รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราต้องลาจากไป เธอจะคงสอนอ้อนวอนเธอได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราเธอจะเจียมตัวยอมกินน้ำตาเขาและจะไม่เข้าไปทำให้เธอต้องหนักใจก็ไม่ต้องมาทักมาทายเลยงานฉันไม่ต้องบอกกันวันนี้เธออยู่ไหนจะไม่ถามเลยว่าเธออยู่กับใคร จะบอกกับใจและคงพบจะรับฟัง เธอจะคงสอนอ้อนวอนเธอได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราเธอจะเจียมตัวยอมกินน้ำตาเขาและจะไม่เข้าไปทำให้เธอต้องหนักใจก็ไม่ต้องมาทักมาทายเลยงานฉันไม่ต้องบอกกันวันนี้เธออยู่ไหนจะไม่ถามเลยว่าเธออยู่กับใคร จะบอกกับใจและคงพบจะรับฟังเธอจะคงสอน คงสอนไหมเนาะ บอกอย่างเดียวฮะนาวาวงนี้ ยังไง รักเดียวใจเดียวไม่มีหลายใจแน่นอน ช่วงนี้ใส่ไว้จ้า วัยรุ่นวัยรุ่นช่วงนี้กลางปีขึ้นมาฮะช่วงนี้เดี๋ยวเราพาไปบินซะหน่อยแล้วกันเนาะ ลาวลาวลาวน้องชาวไม่พี่เบาอยากจะคว้าตัวน้องมาเป็นแฟน ลาวลาวลาวน้องชาวไม่พี่เบาอยากคิดถึงแม่น้องแก้มแดงจากลาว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  ลาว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  ฉันชอบเสเพละกินเหล้าเมาเบียร์แต่ฉันละกินเจละเข้าวัดทำบุญละละให้น้ำเข้าท้องให้น้องได้บุญละใจเย็นเย็นเอาผมตะลอเล่นบินละละลาบินละละลาบินละละลาบินละบินละลาบินละละลาบินละละลาบินละบินละลาบินละละลาบินละละลาบินละบินละลาบินละลาบินละลาบินลาวลาวลาวน้องชอบไม่พี่เบาอยากจะคว้าตัวน้องมาเป็นแฟน ลาวลาวลาวน้องชอบไม่พี่เบาอยากคิดถึงแม่น้องแก้มแดงจากลาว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  ลาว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 เธอบอกว่าบิ๊กกระจุกอัพผมเล็กน่ารักแบบตาหน้าเมย์เขาไปดูกันที่ห้ จะพาไปดูอาลาเลียถ้าอยากจะกินของแพงให้เธอต้องกินโอมากาเสะคิดถึงและตัวเธอฉันอยากคิดถึงละตาเล็กๆในวันหนึ่งมีโดบิตะกับชิซุกะต้องไปหาโดราเอมอนเพื่อชวนไปเล่นกับซูนิโอซังโดเรมอนโมโหเลยทำข้าวของและทุกๆอย่างพังโนบิตะวัดตัวเลยก็อุปโมวันนี้จ้า ฉันชอบเซเพนลักกินเหล้าเมาเบียร์แต่ฉันกินเจละเขาวัดทำบุญไหลน้ำเข้าท้องให้น้องได้บุญละใจเย็นเย็นเอาผมกันรอเล่นเป็นลาลาลาเป็นลาลาลาเป็นลาลาลาเป็นลาเป็นลาลาเป็นลาลาลาเป็นลาลาลาเป็นลาเป็นลาลาเป็นลาลาลาเป็นลาลาลาเป็นลาเป็นลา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 ลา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 ทางไม่มีเบาอยากจะขอตัวน้องมาเป็นแฟน ลาวลาวลาวทางเวทีมาเห็นที่ให้น้องแก้มแดง ลาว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  น้องนี่ไม่รักพี่ด้วยวะ โยกมาพี่ลูกจ้า เอวมาเอวมา แหลมตามหัวเลยนะฮะยังไงแหลมยังไง เล่นเองตบมุกเองด้วยกู เอวมาเอวมา
ยายแหลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคงสมใจ ฉันจะเล่าข่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ใครจะพอดี ยังหายายแหลมโสพีก็ออกมาที่แผ่นหลัง ชีวิตยายแหลมนั้นนะ ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยกนำฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี
เอวมา
ทุกคืนต้องมายืนละเลละได้รำทำเพลงด้วยจังหวะดีๆยังยายใส่เอวก็เมียซ้ายที่ขวาที่จากละเกตตา
สุดยอด
โอ้
เซิร์ฟพี่น้องเซิร์ฟหน่อยเว้ย
ฮะโอ โอ โอ โอละนา
ที่เงียบไปไม่ใช่อะไร
ทำไมเอ่ย
ดูคนเต้นด้านหน้าอยู่
ดูตูดคนข้างหน้าอยู่
มา เธอ
วันนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวสีเขาเกาจัง
อ่าฮะ
หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารัก
ยังไงเนาะ
มีลูกคอยนักละพัดวีเอาใจ
เอวมาเอวมา
เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้
โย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 
มาดัดแปลงและแจวแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัทโพ
ขอบคุณผลงานเพลงที่แนะนำมาด้วยแล้วกันฮะ ไม่รู้ว่าตบเพลงนี้จะโดนลิขสิทธิ์มาก็ไม่รู้เนาะ
เก็บที่หัวหน้าเลย
วัยรุ่นวัยรุ่นโยกไว้ช่วงนี้
วันนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเกาจัง หมดเรียวแรงเผารักมีลูกคอยนั่งละพัดวีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงและแจวแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัทโพ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะนะครับผม
ขอบคุณสำหรับบัตรเหมาด้วยแล้วกันนะครับเรวทีสักแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวรอบหน้าก็สลับสับเปลี่ยนบัตรธรรมดาสักหนึ่งรอบบ้างเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวช่วงนี้ประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งเนาะเมื่อสักครู่มีจดหมายเขียนเข้ามานะ
ครับ ครับผมข่าวด่วนนะครับข่าวด่วนนะครับ ขณะนี้นะครับ
ช่วง อะไรฮะ
แมวใครหายนะครับแมวใครหายนะครับตาม
อันนี้จริงเหรอ
อันนี้เรื่องจริงนะแมวนะ
เรื่องจริงนะเรื่องจริงนะไม่ได้อำนะฮะ แมวใครหายครับตามไปที่ร้านค้าวัดนะครับแมวใครหาย
ครับผม
ครับผมท่านใดที่พกแมวมาด้วยนะอาจจะเป็นแมวพันธุ์นะครับผมก็ตามคืนที่ร้านค้าวัดได้เลยแล้วกันนะครับผม
ครับ ฮะ ครับ น่าจะเป็นแมวโปเซียด้วยนะเนี่ย
รู้ได้ไงฮะ
ไม่รู้เนี่ยถ้าไม่เป็นโปเซียก็น่าจะเป็นพิทบู
เอ้ยแมวอะไรพิษบูบ้าหรือเปล่า
เอ้ยบ้า
ขอบคุณสำหรับบัตรที่ซื้อขึ้นมาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรธรรมดาก็ดีหรือว่าบัตรเหมาก็ดีเนาะวันนี้ค่ำคืนที่2คนหนาตากันเลยทีเดียว
ครับผม ฮะ
รำวงของเราเดินทางกันจน5คืนเลยแล้วกันเนาะบ้านใกล้เรือนเคียงก็มาร่วมสนุกมาออกกำลังกายแก้หนาวกันได้ทุกคืนเลยนะครับผมวันนี้ส่งมอบความสุขกับพวกเราด้วยนาวาแบนด้วยแล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณนะครับกรรมการวัดทุกท่านด้วยที่ไว้วางใจกับทีมงานพวกเราด้วย
ครับ ใช่ฮะ ครับผม ฮะ
นะครับผมตอนนี้เก้าอี้ของเราก็หมดไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและกันเนาะ
ครับ ครับผม
คนละ 10 บาท20 บาทเรียกใช้บริการเก้าอี้กันด้วย
ครับ
เดี๋ยวเราต่อไปคงสลับสับเปลี่ยนกับบัตรธรรมดาสักหนึ่งรอบนะครับผมท่านใดซื้อบัตรธรรมดาไว้ก็ขอเสนอแบบแนวย้อนยุคสักหนึ่งรอบแล้วกันเนาะบัตรธรรมดาหนึ่งรอบแล้วก็บัตรเหมาสลับสับเปลี่ยนกันเลยแล้วกันเนาะ
ครับผม ฮะ ใช่ครับผม
ก็เรียกว่าบัตรเหมาเยอะเลยทีเดียว
บัตรเหมาเยอะฮะคืนนี้
ครับผมเราก็จะพยายามจัดกันให้เยอะๆเลยและกันสำหรับบัตรเหมาเนาะผลงานเพลงใดที่เล่นได้เราก็จะเล่นให้นะครับผลงานเพลงใดที่เล่นไม่ได้ก็ต้องประทานโทษเป็นอย่างสูงและกันนะครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวรอบนี้จัดเป็นบัตรธรรมดานะครับก็จัดในรูปแบบของระวงย้อนยุคนะครับแล้วก็เป็นบัตรถ้าเป็นบัตรเหมาก็ถ้าท่านเขียนขอเพลงมาเราก็จะจัดตามหน้าบัตรนะครับก็
ครับผม
ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงร่วมสมัยซึ่งส่วนเยอะนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเพลงร่วมสมัยนะครับเพราะว่าท่านก็ชื่นชอบผลงานเพลงก็เขียนของขึ้นมาแต่ถ้าหากว่าเพลงไหนเราเล่นได้ก็จะเล่นให้
อ่าฮะ ใช่ อ่าฮะ
แต่ถ้าหากว่าเพลงใดที่เราเล่นไม่ได้นั้นก็ เก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวงานหน้ามา เก็บไปทำเป็นการบ้าน
ครับผม
แล้วนำมามอบให้
อ่าฮะ
ครับ ตอนนี้กุญแจนะกุญแจยังไม่มาเอาคืนนะฮะ
ฮะ
ไม่ทราบว่าไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะ
อ๋อนี่ อ่ะหัวหน้าฮะ
อ๋อมาแล้วใช่ไหมอ๋อโอเคเอา
นู่นเลยนู่นเลยมาแล้วมาแล้ว
นายใคร
ค่าไทย
ไอ้
มา 200ด้วยไอ้
อ๋อ
ไอ้หนูมีทั้ง200ไหมเฮ้ย
ทิศ
<laughs> ทำไมเฮ้ยทำไมอ่ะค่าไทยเหรอ
ค่าไทย
<laughs> ค่าไทยกุญแจ
ถ้า ปั๊มกุญแจประมาณ500นั่นแหละเอาแค่200พอ
อะไรนะ
ปั๊มกุญแจเนี่ยโดน500แน่ๆ
500โอ้ยกุญแจรุ่นใหม่700-800แล้วมั้งเดี๋ยวนี้
เอาเหรอ
ครับ นี่มันเป็นกุญแจ2ระบบนะล็อก2ชั้นนะครับ
โอ้โหสองชั้นเลย
ใช่ฮะ
แล้วชั้นที่สามเป็นไง
ชั้นที่3นี่เฮ้ยไม่มีเป็นชั้น2 ชั้นนะ
อ๋อเหรอ เอาส่งมาไวแล้วเกินคิดไม่ทัน
ไม่ทัน เฮ้ยฉันกำลัง มองนางรำอยู่เมื่อกี้
อ๋อ
อ่ะสนุกกันต่อเลยแล้วกันสำหรับเราตอนนี้หายหายเหนื่อยกันแล้วเนาะกับบัตรธรรมดากันบ้างและกันสลับซับหนึ่งรอบแล้วกันเนาะ
ฮะ ครับผม
ผลงานเพลงแรกเสนอในจังหวะรำวงกับอิจฉาตาใหญ่และกันนะครับ
ครับ เราเช้าดินมันจนรักคงมองมนหากเธอไม่สนใจ มองดูดาวเดือนที่ไรสวยงามจับใจอยากไป ไปกว่าเธอเห็นดาวคู่ฟ้า ราคาก็เกิดคำคืนฉันนอนละเมอคำคืนฉันนอนละเมอ
คืนจะนอนละเมอ
เพ้อรำพึงก็ดึงคิดถึงนา
เพ้อรำพึงก็นึกคิดถึงนาง
โบราณตำนานเป็นมาแล้วว่ากันไว้ว่าที่ฟากฟ้าไกลดวงจันทร์มีตากับยายรักกันอยู่ไปและช่วยทำไรนา ข้ามองอิจฉา เมื่อไรจะได้ควันตาอยู่เคียงข้างกาย
ควันตาอยู่เพียงข้างกาย
เหมือนตายายที่บนจันทรา
เหมือนตายายที่บนจันทรา
เดือนดาว ฉันทนหนาวเมื่อคราวฟ้ามนเธอมีคน ร่ำรวยกันทองมาซื้อเจ้าไป เอา ลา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  ดวงใจในคืนราตรีดาวริบหรี่พี่คงต้องร้าวร้อนเธอไปกับใครบางอ่อนฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหยดไหล
น้ำตาไหล
ร่วงลงหัวเขาโทษเราแค่เพียงชาวดิน
โทเราแค่เพียงชาวดิน
ช้ำจนชินเพราะสิ้นเดือนดาว
ช้ำจนเย็นแล้วก็สิ้นเดือนดาว
โยฮิฮิฮิ เดือนดาวฉันทนหนาวเมื่อกราฟ้ามนเธอมีคนไม่ทอง ร่ำรวยกันทองมาซื้อเจ้าไป ลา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  ดวงใจในคืนราตรีก็ดาวริบหรี่พี่คงต้องร้าวร้อนเธอไปกับใครบางอ่อนฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหยดไหล ร่วงลงหัวเขาโทษเราแค่เพียงชาวดิน
โทเราแค่เพียงชาวดิน
ช้ำจนชินเพราะสิ้นเดือนดาว
ช้ำจนเย็นแล้วก็สิ้นเดือนดาว สุขกับเพื่อนเพียงคอคุ้มเลยพรมแดนกันสักเพลงและกันเนาะสามขากับชมทุ่งและกันเนาะ
เอาคอยอีกทีอาจารย์
ฮ่าเสร็จจากงานนานแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าโรยแล้วพาเจ้าถอยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นตามคันนา แสนสุขใจนั่งผ่อนหลังควายควายก็และเล็มยา วันนั้นก็ร้องวอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจางเมื่อเวลาฝนราบ นกน้อยบินจรนกเห่าคืนคอนก็เมื่อตอนจะค่ำลงทุ่งละพัดโชยชุ่มช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำประโด เอา นกกระยางอยากเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโต นั่นปูน้ำร้อยเอ็ดนั่นตัวหอยโขงฝั่งลำประโดงสาวยังคงลอยคอ เขียวเหลือง เหลืองร้องข้าวรวงสีทองมองสวยชูทองนั่นคันไทยเอ๊ะนักรายยกยอเสียงก่อไผ่สีซอฟังเป็นเพลงตะลุง มันเมยใจบอกจะได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง ของสุขของสัตว์ทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตาลงบนหลังควายในยามเย็น เฮ้ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนานแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าลุยแล้วพาเจ้าถอยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นตามคันนาเขียวเหลือง เรื่องร้องหาวรวงสีทองเมืองสวรรค์โชเท่า นั่นคันไทยเอ๊ะนักรายยกยอเสียงก่อไฟสีซอฟังเพลงตะลุง มันไม้ ใจบอกจะได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังชมทุ่ง ของสุขของสัตว์ทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังไม้ยามเย็น
จากงานนานและเมื่อเวลาเย็นๆเป่าครุยและพาดุยเดินเล่น พัดเย็นๆมาเดินเล่นไปตามนา เชิญเข้าต่อในจังหวัดสามชาตินะครับผม ฉันรักคนยิ้มแป้น อยากเป็นแฟนคนเสียจริงด้วยยิ้มแล้วก็คนงามยิ่ง มีมนต์สิงอยู่ในหั
วใจ ฉันรักคนยิ้มนั้น อกละตึงตันงามเลือกใครเมื่อเห็นคุณยิ้มมาให้สง่าบาดใจเย้ายวนให้ลุ่มหลง
เอา
อยากยิ้มก็จิ้มกระจุกรักยิ้มคุณแก้มปุ้มชวนให้ใจพระวง อยากนอนก็หลับไม่ลงเอาละว่าย ามนอนก็หลับไม่ลง และความด่วนอนงมายิ้มเป็นหลอกล่อน ฉันรักคนยิ้มแป้น ฝากใจแทนเอาไว้นอนแนบนุนเนื้อกายควันอ่อนจะได้หลับนอนหนาวร้อนเป็นสุขเอ่ย
รักคนยิ้มแป้นที่สุดเลย
ครับผม ฉันรักคนยิ้มแป้น อยากเป็นแฟนคุณเสียจริง ด้วยยิ้มของคุณงามยิ่ง ยังมีมนต์สิ่งอยู่ในหัวใจ ฉันรักคนยิ้มนะ อกละตึงตันงามหรือใครเมื่อเห็นก็ยิ้มมาให้ฉันงามบาดใจเย้ายวนให้ลุ่มหลง ยามยิ้มก็จิ้มกระจุกรักยิ้มคุณงามปุ้มชวนให้ใจพะวง ยามนอนจะหลับไม่ลง
ยามนอนก็หลับไม่ลง
และภาพนวลอนงมายิ้มแป้นหลอกล่อน ฉันรักคนยิ้มแป้น ฝากใจแทนเอาไว้นอนแนบนุนเนื้อกายควันอ่อนจะได้หลับนอนหนาวร้อนเป็นสุขเอ่ย สัตว์ต่อเนื่องในผลงานเพลงชื่นชมนะครับเยี่ยม เจ้าช่อชวนชมรันทมเรือชงามฟ้า แม่ยอดกันยา การดายี่สกินหอมอยู่ในกระถางน้องก็อยากจะทองบ้านเศรษฐีน้องก็มีเชื่อมอง หอมหวนชวนดอกแก้มบอกชวนน้องเด็ดดอก และพี่เป็นคนจน หน้ามนเรือจะรักพี่ เจ้าชอบมาลี คนนี้นะครัวพี่ออกตรงพี่เป็นชาวสวนและน้องก็ชวนให้ชมให้พี่ฝันหวานเดียวก็ผ่านระทง ดาวน้อยลอยลงให้รักติดตรงจงรักดังดาว
โอ้แม่เอวบางสับรวยสำอางชอน วัยหนุ่มมือบอล วิ่งวอนอ่อนอ่อนปากหวานจะเป็นหกเอิญแล้วเขาก็เอาเงินหวานไอ้คนถูกหัวแล้วก็ยังหัวลืมบ้าน สวยอายนานนานจะคิดถึงบ้านจริงๆแล้วนะ เจ้าชอชวนชมหน้าดมชื่นและชมแกลมปิด พี่อยากจะชิม รอยพิมพ์รอยยิ้มแก้มเธอจะรักจะหลงหรือก็คงจะเกิดแต่มันจะหวานเดียวก็ผ่านละเบิดเพราะไร เงินมาเลอจนซื้อจนเซอเธอเดือจะมอง
อ่ะปิดท้ายรอบนี้จังหวะโสดกันบ้างแล้วกันเนาะ
ครับผม
รักกับพี่ดีแน่
ฮะ นำเสนอผลงานเพลงของพ่อดับแสนสุพรรณนะครับ นาดีดีต้องใช้กระปลูกพันดีกระปลูกไม่ดีก็ทำให้เสียทีนาเก็บเกี่ยวไปขายไม่ได้ราคาเสียเวลาเสียที่นา ฟรี
เอา
ฟรี ตัวเนื้อเย็นผิวก็เป็นยองใหญ่ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดีพอดีถ้าพวงจิกก้อยบ่อหิมปีเหมือนจะกันชั้นดีเสียบในดอกกันชา ตัวพี่เองใช้คือเบ่งทำนมเมื่อข้าวพันผสมกรมการข้าวจัดมาให้พี่เป็นข้าวน้องสาวเป็นนาผลิตผลเกิดมาก็ได้เป็นคน ละเมืองดี
อุ้ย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 เอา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 
นาดีดีต้องใช้กับรูพันดีกับรูไม่ดีจะทำให้เสียทีนะเก็บเกี่ยวไปขายไม่ได้ราคาเสียเวลาเสียที่นา ฟรีฟรี ตัวเนื้อเย็นผิวก็เป็นยองใหญ่ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดีพอดีถ้าพวง
ติ๊กก้อยปอยปีเมื่อเจอกันฉันดีเสียงดอก กันชา ตัวพี่เองใช้ไปเป็นคำพรม บนข้าวพันผสมกรมการข้าวจัดมาให้พี่เป็นข้าวน้องสาวเป็นน้ำผลิตผลเกิดมาก็ได้เป็นผล ละเมืองดี สงสัยจะเป็นนาดอนด้วยนะ ผ่านกันไปนะครับจบกันด้วยผลงานเพลงในจังหวัดโซนนะครับ เกี่ยวเพื่อนเพลงรักกับพี่ดีแน่นะครับนะผลงานเพลงเก่าๆของคุณพ่อดำแดนสุพรรณนะครับ
ครับผม เคลียร์เวทีสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอบหน้าก็ขอสลับสับเปลี่ยนเป็น
ครับ
บัตรเหมากันบ้างแล้วกันเนาะ
ครับผม ก็เดี๋ยวสลับสับเปลี่ยนเป็นบัตรเหมากันบ้าง เมื่อกี้เห็นน้องๆนางรำนะครับผมหันไปนึกว่าน้องปอยนะฮะน้องปอย
ปอยไหนฮะ
ปอยอเนกลาภอยู่คณะสอนรามมาใน
อ๋
อ๋
มีไอ้นี่
อ
อ
ด้วย
กูไม่ค่อยดูลิเกซะด้วย
มี หันไปนึกว่าน้องปอยกับน้องน้ำเพชรโอ้มีรางวัลติดด้วยนะครับก็ขอบคุณ สำหรับเจ้าของรางวัลด้วยนะก็แล้วกันนะครับที่มอบรางวัลน้ำใจให้กับ
ครับผม
น้องๆนางรำนะครับมีทิปให้นะครับ
อ่าฮะ
เอ๊ะสำหรับเรานี่มีบ้างไหม
ไม่มีฮะ
ไม่มีแล้ว
มีหน้าที่เล่นก็เล่นไป
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวสักวันหนึ่งคงจะเป็นของเราบ้าง
ใช่ฮะ แกลองแต่งตัวไปเต้นนางรำสิแกคงได้วันเนี้ย
<laughs> เรา ไม่ นางรำอ่ะเขามีแม่ยกส่วนเราก็ต้องหาแม่ยกเอาบ้าง
อ่าฮะ เราจะไปหาที่ไหน
ไม่รู้สิเรา